สวัสดีค่ะ ข้าวโอ๊ตนะคะ วันนี้เนี่ย เป็นวันที่ข้าวโอ๊ตทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง ก่อนหน้านี้เจออาจารย์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองได้กฎกับตัวเองเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้ว ก็เรียกตามหัวใจตัวเอง จนมาถึง The Master Coach โดยที่ยังไม่ได้ลงเรียน แต่พอมาเจออาจารย์นะคะ ข้างในมันสั่นสะเทือน และมันรู้เลยว่าตัวเองต้องการที่จะเรียน ตัวเองต้องการที่จะระเบิดตัวตนออกมา ต้องการค้นพบศักยภาพของตัวเอง แค่ครึ่งวันตอนเช้า รู้เลยว่า นี่คือเวลาของเขาแล้วที่เขาจะได้ตื่นรู้ และเขาจะดึงศักยภาพของตัวเอง รู้ว่าตัวเองยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วช่วงเวลาหลังจากนี้ เขาจะไม่ได้สนใจแล้วว่าใครจะมองเรายังไง แต่สิ่งที่เราต้องสนใจที่สุดนั่นก็คือการค้นพบจิตวิญญาณของตัวเอง ค้นพบความยิ่งใหญ่ของตัวเอง และรู้ว่าตัวเอง ยิ่งใหญ่ มากกว่าที่ตัวเองคิด และตอนนี้เขาก็พร้อมแล้ว ที่จะลุกขึ้นประกาศ ให้คนรู้ว่าเราโคตรยิ่งใหญ่เลย เราจะเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเราเอง และนี่คือความสุข ที่เขาตามหา แล้ววันนี้เขาก็เจอมัน จะค้นพบความสุขอย่างแท้จริง กับการเรียนโค้ช ในครั้งนี้ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์